อ่ะบาบา อ่า อ่าฮะ ไปไหนลูก
ยืนจะยืน
อ๋อ
ให้โกโก้จับไอ้น้องมามีจับก็ได้
นี่นี่
มามีก็โกโก้ก็จับได้เกาะไหลเลย เกาะไหลเลย
อ่ะกะ
อ่ะ อ่า
นี่
เดี๋ยวมันจะม้วนลงมา
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
อื้อหืออื้อหือ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สอ
เห็นไหม ก็อยากยืนอ่ะ
ฮึบฮึบฮึบอือหือ
เออเขาไม่มี เธอเลยเกาะเกาะเกาะไหล่เกาะไหล่เกาะไหล่
เออโอ้โห ตื่น
เกาะเกาะไหล่ ไม่มันมีกลัวหัวทิ่มลงทางนี้ อันนี้เกาะไหล่เกาะไหล่เกาะไหล่ อืมอืมอืม นู่นเกาะ